นายแพทย์ธเรศ กัสนัยรวิวงศ์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าวันนี้ได้เรียกประชุมสถานพยาบาลทั้งประเทศทั้งโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลชุมชนจนถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรวมถึงโรงพยาบาลนอกเครือข่ายและหน่วยงานอื่นๆเพื่อซักซ้อมเตรียมความพร้อมรองรับการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเด็กเล็กกลุ่มอายุ หก เดือนถึงก่อน ห้า ปี ที่จะเริ่มฉีดครั้งแรกในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ เนื่องจากวัคซีนไฟเซอร์ฝาแดงเข้มสำหรับเด็กกลุ่มนี้กำลังจะมาถึงไทยในวันนี้จำนวน ห้าแสนสี่พัน โดส และเมื่อผ่านกระบวนการตรวจสอบโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วจะเร่งกระจายไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศให้เริ่มดำเนินการฉีดพร้อมกันในวันคิกออฟ สิบสอง ตุลาคม โดยเบื้องต้นจะฉีดให้กับเด็กที่ผู้ปกครองเคยแสดงความจำนงไว้ล่วงหน้าตอนทำแบบสอบถามความสมัครใจไปก่อนหน้านี้ ซึ่งมีประมาณ สามแสน คน
มีการประชุมวิชาการนะครับ เพื่อซักซ้อมกับสถานพยาบาลทั้งประเทศนะครับ ในการที่จะเตรียมการโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนะครับอายุนะครับตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปีนะครับ โดยเฉพาะที่เราเรียกว่าฝาสีแดง เพื่อจะให้มีความเข้าใจถึงวิธีการและก็การดำเนินการที่ถูกต้อง
ด้านนายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าเด็กเล็กอายุไม่ถึง ห้า ปีเป็นกลุ่มเดียวที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเด็กกลุ่มนี้มีโอกาสป่วยและเสียชีวิตมากกว่าเด็กโตถึง สาม เท่า แต่หากเด็กกลุ่มนี้ได้รับวัคซีนจะป้องกันป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้มาก อีกทั้งมีความปลอดภัย เพราะจากข้อมูลอเมริกาที่ฉีดมาก่อนไทย สองถึงสาม เดือน ฉีดแล้วกว่าล้านโดส ในกลุ่มนี้พบผลข้างเคียงน้อยกว่าเด็กโตและไม่มีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจนเสียชีวิต จึงมั่นใจว่าปลอดภัย แนะนำให้ผู้ปกครองพาเด็กเล็กมารับการฉีดวัคซีน เพราะเมื่อโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่ผู้ปกครองจะติดเชื้อได้ง่ายขึ้น และมาติดเด็ก ทั้งนี้การฉีดวัคซีนสำหรับเด็กนี้จะฉีดจนครบ สาม เข็มใน สาม เดือน โดยเข็มสองห่างจากเข็มหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งเดือน ส่วนเข็มสามห่างจากเข็มสองเป็นเวลาสองเดือนนฤมลอุดมพรรายงาน